วิธีปรับเปลี่ยน Taskbar Windows สิบเอ็ด ให้เหมือนระบบปฏิบัติการ Mac ทำได้ยังไง ติดตามชมได้เลยครับ วิธีการปรับแต่ง Taskbar นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมเพิ่มเติมนะครับ ให้ไปที่ Microsoft Store แต่ถ้าไม่มีข้างล่างตรงนี้นะครับ ไปตรงช่องค้นหานะครับ พิมพ์ว่า M I M พิมพ์แค่ M ขึ้นมาก็จะเจอแล้วนะครับ Microsoft Store หลังจากนั้นนะครับ ไปค้นหาตรงนี้นะครับ พิมพ์ว่า R O U N D E D นะครับ แล้วก็ T B ก็จะเจอตัวนี้นะครับ ชื่อว่า roundedtb นะครับ คลิกเข้าไป ในตรงนี้นะครับ ก็จะมีรูปแบบนะครับว่าหน้าตาต้องปรับแต่งแบบไหนได้บ้างนะครับเนี่ยอ่าเราก็สามารถติดตั้งได้เลยนะครับ กดที่ install ได้เลยครับ รอสักครู่นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้กด Open สังเกตดูนะครับว่า มันก็จะขึ้นว่า Welcome to roundedtb นะครับ กดโอเคไปอ่ามันก็จะขึ้นตรงนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราไปที่ Advanced นะครับ ลองกดตรงนี้นะครับ Dynamic Mode ดูครับ แล้วก็กด Apply สังเกตดูไหมครับว่าเนี่ย ก็จะเปลี่ยนทันทีเลยนะครับ เราสามารถจะเอาตรงนี้ออกก็ได้นะครับ เราแค่กดติ๊กออกแล้วก็กด Apply ได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้คืออะไรครับ Margin ก็คือเป็นให้ความกว้างนะครับ ความกว้างของ Taskbar ว่าเราอยากได้กว้าง หรือว่าอยากได้แคบขนาดไหนตามที่เราต้องการนะครับ ส่วนตรงนี้คือความมนนะครับ ความมนของโค้งของ Taskbar นะครับ ว่าเราอยากได้โค้งมนประมาณไหนนะครับเสร็จแล้วก็กด Apply ทีนี้บางบางบางทีนะครับ ระบบการ Windows นะครับ มันก็จะมีให้ดูเวลาดูอะไรด้วยนะครับ ให้กดตรงนี้ Show System Tray นะครับ เผื่อเวลาบางทีเราจะเพิ่มเสียง เราจะดูเวลานะครับ ก็ดูตรงนี้ได้อ่าหรือว่าเราไม่ชอบก็กดออกได้เลยนะครับอ่าเราสามารถปรับแต่งได้นะครับ อยากได้ประมาณไหนกดได้เลยนะครับ แล้วก็กด Apply ทีเนี้ยถ้าเราไม่ชอบนะครับ ถ้าเราไม่ชอบ ก็กด Dynamic Mode ออกแล้วก็กด Apply แค่นี้นะครับ หรือถ้าไม่ชอบจริงๆนะครับ ไม่อยากให้มันมีมนนะครับ ก็ปิดไป แล้วก็ไปถอนการติดตั้งได้เลยนะครับ ไปที่ปุ่ม Start แล้วก็ Setting ไปที่แอปนะครับ แอป อ่า เราก็สามารถค้นหาได้เลยนะครับ R O U N อ่ะ ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะกดแล้วก็ uninstall ได้เลยนะครับ แล้วก็กดปุ่ม restart ก็กลับมาเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่า ลองไปทำดูนะครับ